ยินดีกับทุกคนที่ถูกนะคะหนูบอกแล้วนะงวดนี้เลขเข้าหนูขอทุกคนคนละหนึ่งอย่างเลยใครที่ถูกนะคะใครที่ถูกขอหนึ่งอย่างก็คือ เอา คนที่ถูกนะคะ เงินนะถ้าสมมติใครถูกเยอะทำเยอะถูกน้อยทำน้อยนะคะซื้อของนะคะแล้วก็ทำตู้ปันสุขนะคะและติดป้ายว่าบุญนี้บารมีปู่แล้วคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้หนูเห็นนะคะเดี๋ยวหนูจะโพสต์นะคะเดี๋ยวหนูจะโพสต์ ออมสินมา เจ็ดสอง รัฐบาลไทยมาเจ็ดสอง เบาๆหลายค่ะเจ็บคอ ถือถือย่างเดียวค่ะ ถือย่างเดียวบ่รู้สิเว้าหยังเว้าบ่เว้าบ่ออกค่ะ พูดไม่ออกรวย ปะนัน ติดต่อโรงพยาบาลด่าน เราจะเอาเงินไปบริจาคห้าแสน ห้าแสน อ่ะหนูพากราบปู่ค่ะทุกคน ใครถือเลขผู้ใดมีโซ่ผู้ใดถือเลขกราบปู่โลดค่ะ กราบปู่โลดปู่อยู่ทางหน้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปู่หนูค่ะ ปู่ขาหนูขอบคุณในความเมตตา เอ่อ อามอาม เปิดพัดลมไอน้ำให้บอสแอร์มันไฟมันตก แอร์มันจะเสีย เปิดเลยลูก ปู่ขาหนูขอบคุณในบารมีปู่นะคะขอบคุณในบารมีปู่ที่ปู่เมตตานะคะปู่ให้โชคกับบรรดาลูกเพจหนูทั้งหลายนะคะคนที่เขาถูกกันนะคะปู่ ส่วนใหญ่อะสองเจ็ดไม่อันนะคะ สองเจ็ดเจ็ดสองไม่อันอันสองเก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อันสองเก้าเก้าสองสองเจ็ดไม่อันนะคะอันน้อยมากค่ะ
ตั้งแต่เจ็ดเจ็ดเก้า
ขอบคุณปู่นะคะที่ปู่เมตตาหนูนะคะหนูจะแก้บนปู่ในวันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวหนูจะไปซื้อของนะคะมา เพื่อแก้บนปู่แล้วก็จะเริ่มทำการแจกนะคะ หนูแบบ ที่สุดแล้วค่ะปู่คะสามตัว คนที่ด่าเอาไว้พูดเอาไว้
ไปโรงพยาบาลวันไหนคะ
โรงพยาบาลเหรอพรุ่งนี้
พรุ่งนี้